อ้ายเจ้าก็คีบใส่
รอให้เราเคลียร์ตัว เต็มหน้าจออันเนี้ย <laughs> ลาบปากว่ามื้อนี้
อาหารปาก อันบุญปาก
<laughs> เออ
เลี้ยงงัวพุ่นเด้
วันนี้เราจะมาสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องกิมจิในประเทศเกาหลีใต้นะครับเด้อ มีคนถามมาว่า ประเทศคนเกาหลีนี่เขากินกิมจิได้ทุกคาบเลยบ่จังซี่นะ ต้องถามคนที่มีประสบการณ์ ไปอยู่กับคนเกาหลีมา6 เดือนนะครับผม คือตุ๊กกี้นะครับผม เป็นไดแน่ไปอยู่นำเขา6 เดือนเขาจะพากินอะไรแน่เนี่ย สัมผัสเด่น
โอ้ยกิมจินี่ทุกคาบเลยค่ะพี่น้อง
กินทุกคาบเลย
แต่ว่ายายเฒ่าอยู่หันนี่ กินแต่กิมจิโอ้ยเงือดไหล
ย่าเฒ่า90 ปี กินกิมจิทุกคาบ จนเงือดว่าเพิ่นกินได้จังได
ว่าเพิ่นบ่เกิดบ่เบื่อบ่เบื่อ
กิมจิก็บ่ได้มีอย่างเดียวแม่นบ่
บ่กิมจิก็บ่ได้มีอย่างเดียว
เออ
ที่แน่ๆนี่ขาดบ่ได้จักคาบเลยกิมจินี่
ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้ ต้องมีตลอด
แต่ละมื้อนี่ต้องมีกิมจิ แม่นแต่ว่าอาหารบ้านเพิ่นนี่ส่วนหลายก็จะมีตั้งแต่
ผัก
แตะผัก นี่คือความจริงนะครับ อันนี้ก็ไปเห็นมาแล้วคือกัน ไปเห็นบ้านลูกพี่มาแล้ว
กินขนาดเขาร้านอาหารบ่ขาดเลยกิมจิ
เออ เข้าร้านอาหารนี่ กินหยังก็ตาม เครื่องเคียงสิมาเลยกิมจิ <laughs> กับทันมูจี ทันมูจีคือ หัวไชเท้าดอง เหลืองๆหั่น เขาเรียกทันมูจี อันนี้ต้องมาเลย มาแน่นอน กับกิมจิ นั่นเจ้าสิสั่งอันใดก็เขาก็สิเอามาให้นะ ตุ๊กกี้นี่ไปอยู่บ้านคนเกาหลีอยู่มัน6 เดือนบ่เฮ้ย ครึ่งปี มีทุก กินทุกคาบเลยบ่
ครับ
กินทุกคาบว่าถ้าหาพาข้าวมานี่ ต้องมีกิมจิครับพี่น้อง <laughs> เออ เขาเจ้ากินคักอีหลีเด้ บ่ว่าผู้เฒ่าบ่ว่าเด็กน้อย กินกับมาม่าก็กินบ่เฮ้ย
บ่มาม่าเพิ่นกินนะ
คือบอกยังไง
คิดว่าโหลดห้าลังคาบนี่ มีแต่กิมจิล้วนๆแต่ว่าบ่รู้ว่า โอ้ยมันมีหลายอย่างบ่แม่นกิมจิอย่างเดียวนั่นแหละแต่ว่าเห็นมีแต่กิมจิอย่างเดียวเลยล้วนๆห้าลังคาบโอ้ย
แต่มันหลากหลายกิมจิ
กินได้เลยเออ
บอกยังไงว่ามีแต่สมผักล้วนๆแต่ว่ามันหลากหลายสมผักครับพี่น้อง
กินได้ยังไง
มันก็มีหลายอย่างแม่นบ่ ทั้ง
หลายอย่าง
แตงทั้ง ผักกาดขาวทั้งกะหล่ำ ทั้งบักพริกดอง หอมดองมีเบิด
โอ้ยหมดหลายดี
กินย่างกินตั้งแต่สมผัก
กินแต่ผัก
เมื่อเนื้อนี่ว่ามัน ได้กินตะเกียบนเนื้อหรือบนนานๆนานๆครั้งหนึ่งนะครับ
เนื้อโดนๆกินเทื่อนึง
เดี๋ยวผมจะเป็นคนแปลภาษาไทยนะครับผม เนื้อโดนๆได้กินเท่านึงโอ้นานๆได้กินครั้งหนึ่ง <laughs> เพราะว่า ผักล้วนๆ แม่นแท้อัน ผักสลัดนั่นบ่ ย่ายเฒ่าข้างมากเนาะสลัดเนาะ โอ้ยเฒ่าๆเนาะ เขียวปลอม
สลัดก็โดนๆเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ปลูกเนาะซื้อกินเพิ่นเอามากินแต่กับพวกมีเนื้อย่างล่ะหมูย่างมีหยังเพิ่นเอามาห่อ
แม่นอยู่ดอก ถ้าว่าจะสั่นกับว่ากินว่าติ
ยังเพิ่นก็บ่ได้กิน
ย่ายเฒ่าๆเนาะเขียวกับ เขียวปลอมเนาะ โอ้ยกินขิมจิกินสมผักกินนั่น
หวดนึงแต่อยากว่าแต่อยากหัว ไข่เขียวปลอมไว้ มันยามสิกินข้าวหาเขียวปลอมบ่พอ โอ้ยตายยามสิยำเขา เลือดไหล
หาเขียวปลอมบ่พอ
หาเขียวปลอมบ่พอเขียวปลอมบ่เขียวปลอมเป็นเบิดปากเลยเนาะ
ผู้เฒ่าเนาะ90 ปี ผู้เฒ่า90 ปี
ทั้งทางใต้ทั้งทางเทิงเนาะเขียวปลอมซุปพอยากว่าก็เอาออกมาล้างกินอิ่มแล้วก็เอาออกมาล้างโอ้ยเพิ่นบ่เก็บซะได้บุญ มื้อนึงเพิ่นก็ค่ายไว้ใส่บุนำหากันจนพอแห้งเถอะ
หาเขียวปลอมก็บ่พอ97 ปีย่ายเฒ่าเพิ่งจะเสียชีวิตไปได้ประมาณเดือนกว่านี่ล่ะ กินสมผักทู่มือย่ายเฒ่าหั่น โอ้ยข้อยก็เห็นอยู่เฮ้ยเรากินนั่น
ก็แปลกว่าเพิ่นกินได้ยังไงสุขาบสุขาบผมเงือดอยู่บ้านเฮากินบ่ได้ดอกบอกเลย ถามตรงๆเลยว่าตอบตรงๆพร้อมว่าจังไดคนไทยก็กินบ่ได้สุขาบ แต่ว่าบ้านเพิ่นนี่กินได้สุขาบก็โอ้เงือด
กิน เดี๋ยวผมจะแปลนะครับเป็นภาษาไทยนะครับทีนี้นะ
แล้วว่าเงือดนะครับ
เดี๋ยว <laughs> ไม่เข้าใจว่าเขากินยังไงได้ทุกคาบโอ้ยทุกมื้อนะครับทุกมื้อ ทุกคาบภาษาอีสานคาบภาษาไทยเขาเรียกว่ามื้อนะครับผมกินได้ทุกมื้อเลยนะครับวันหนึ่ง3 มื้อมีคิมจิทุกมื้อเลยนะครับผม ไม่เข้าใจว่า เขากินได้ยังไงทุกมื้อนะครับผม ต้องมีแม่นบ่
ต้องมี
ต้องมี
กระปุกเดียวละ
กระปุกเดียว
ใส่กระปุกพร้อมนะ
กินแล้วแล้ว ยิ้มแล้วเอาเข้าไปตู้เย็น
แม่นขั้นสิเบิดกะขั้นเหลือหน่อยนึงก็เอาอันใหม่มาปาดใส่กระปุกเก่าละ
เออเอาอยู่กระปุกไงมาปาดใส่กระปุกหน่อยอันเก่าอันที่เอามาไว้
เออ
ตรง
ถ้วยบวงส้มจองเพิ่นก็บ่ได้ล้างดอกมันบ่มีนั่นมันมีแต่รับใส่เนาะกินกิมจิเพิ่นบ่กินของใหม่คือบ้านเฮาดอก
บ่ อืม อืม
กินแต่ของเก่ากินของเก่าบ่เบิดเพิ่นก็บ่ได้กินของใหม่ละ
เพราะว่ามันบ่บูดเนาะเฮ้ยเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้
เพิ่นใส่ตู้เย็นไว้กระปุก ใส่กระปุกไว้อันนี้เป็นกระปุก ผักกาดดอง อันนี้เป็น กระปุก หัวหอมหัวใหญ่ดอง อันนี้เป็นกระปุกแตงดอง เขาจะแยกกันกระปุกไผกระปุกมัน ย่ามออกมากินออกมาเป็นกระปุกกระปุกแล้วเต็มโต๊ะอายะมีแต่แนวเดียวสุ่มผักล้วนๆผักมันหลายอย่าง กินได้ทุกมื้อเขากินแบบนี้เด้คนบ้านนี้ เนื้อนี่นานๆที่นึง คิดว่าน่าจะ 80% นี่มีแต่ผักเนาะเฮ้ยเนาะ อย่างเก่งก็เป็นพวกอันแป้งต้มมันบ่ กับอัน ไอ้หยัง
สาหร่ายนี่สาหร่าย
สาหร่ายต้ มสาหร่ายพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดกินเองกันบ่นี่
ต้มสาหร่าย
คือแม่นสั่งมากะ แม่นสั่งมากินกับกิมจิ บ่พลาด กิมจิคือเก่า
ต้มสาหร่าย
ต้มสาหร่ายหั่นล่ะ
ต้มสาหร่ายกับกอยใส่เขาโอ้ย
ก้อยใส่ข้าวกินพี่น้องมันบ้านเฮากินเป็นบ่เอาแนวเหนียวอันนี้ก็บ่ได้อันนี้คือบ่แม่นว่าตำหนิการกินของบ้านเพิ่นเด้เพิ่นกินกันแบบนี้มาตั้งแต่ ตะปุดตะปูเพิ่นแล้วนะ
ตั้งแต่มาม่าเนาะ แต่เฮากินห่อเดียวก็อิ่มบ่
เออ
บ้านเพิ่นกินตอนเบิดแล้วเหลือน้ำเพิ่นเอามาเอาเขาตักใส่เนาะตักเขาใส่น้ำมาม่าละสดกินบัดนี้บัดสุดท้ายโอ้ยกินแล้วเลยวะแล้วเลย
อืม แล้วเลย
คนไทยนี่แล้วโลด
บ้านเฮานี่คันสิเปรียบบ้านเฮาก็ คือสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานี่ผ้าจำปลาแดกตอนเก่าหั่นล่ะจำจนนอนวิน ก็อันก็คือกันเกาหลีเขาคือกัน เขาก็กินจังซั่นล่ะ ถ้าเจ้าเคยกินจังซั่นนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใด
สิ่งใดที่ เป็นน้ำน่ะ
อืม
เขาสิกินตอนเบิดก้อนเหลือแต่น้ำเอาไว้ถ้ากวยเขา
<laughs>
<laughs> เอาบ่ตรงๆคือบ้านเฮาล่ะ
จานเขากิน
แซ่บจานเขาให้หมา
<laughs>
ที่แรกก็มากินเขาจานเขาหมาคือบ้านเฮาเว้าสู่ผู้เฒ่าฟังหัวควรว่าซั่น
อืม
โอ้ยกินเขาจานเขาหมาคู่มื้อแล้ว
แต่ว่า โรคท้องที่เคยหาหมออยู่เมืองไทยมาตลอดนี่ยายตุกนี่ มากินคิมจิเกาหลีเรียบร้อยเลยบ่เจ็บท้องจักเที่ย ตุ๊กกี้กินคิมจิรักษาโรคท้องได้หายขาดเลยนะครับ
ที่นึกว่ามันเรียบร้อยตาย
เรียบร้อยเลยบ่เป็นหยังจักเที่ย
ที่ว่าเรียบร้อยแล้วมันยัง โอ้ยตายฟังไปฟังมามันช่วงไหนเนาะนี่เนาะ
หักมุมตัวนี้ดิ จากคนที่
เรียบร้อยแล้วว่าสันวันนี้ไหม
เคยเจ็บท้องเพราะโรคท้อง มากินกิมจิของเกาหลีเนาะซ้ำมารักษาเจ้าของเนาะเฮ้ยเนาะ
มารักษาโดยแท้เลย
มารักษาโดยเฉพาะเลยนะแต่ว่าบ้านเฮากินหลายเป็นเด้สมพัก
ท้องเสียละค่ะ
ท้องเสีย มันบ่คือกันของเขามันเครื่องเขาหลายเนาะ
บ่รู้คือกันแต่ว่ามันถือไผถือมัน
เออมันอาจจะบางคนก็อาจจะบ่ถือบางคนก็ท้องเสียนะคันกินหลายๆนะถ้ามันสมคักหลายแต่ว่าบ้านนี้เขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้า
บางคนก็บ่ถือ บางคนก็เป็นยาบางคนก็บ่ถือมันก็แล้วแต่ท้องไผท้องมัน
บางคนก็เป็นพิษโอ้คันว่าเป็นพิษก็กินซุมื้อนี่แหม
บ่แม่นคนไทยคนไทยว่าถึงว่าคนไทย
โอ้สำหรับคนไทยเฮามันบ่ชินเนาะ
เออสำหรับคนไทย
แต่ว่าสำหรับเจ้านี่ซ้ำยาเนาะเฮ้ย
สำหรับข่อยมันเป็นยารักษาโรคโดยเฉพาะแล้ว
ถือว่า ของตุกี้นี่ถือว่าเป็นการมารักษาโรคโดยเฉพาะเลย แต่ว่าคนไทยบางคนก็เขาเจ้าก็ ไม่ก็กินซุมื้อก็บ่ไหวกันแล้ว เขาให้หัวก็บ่หัวเนาะหัวหน้าเนาะ <laughs> ที่แรกก็หัวดีอยู่ <laughs> เอาไปเอามาบ่พากันหัวเลย เอาแต่แนวอื่น
มาใหม่ๆกับ อยู่น้ำเพิ่นกับบ่หยังแล้วจานเข้ามานั่นแล้วลวดอ่ะ กินหยังก็สร้างแล้วอีเลียหัวหน้าข่อยว่าจานเข้ามาอีเหลียวบ้านเฮามันส่งเขาให้หมาเนาะบ้านเฮาบ่เคยกินจังซั่นเนาะ โอ้ยแต่กินจังซั่นข่อยก็เว้ากับไทบ้านข่อยก็ว่าจังซั่นแล้วโอ้ยจานเข้ามาคู่มื้อแล้ววะ
<laughs>
คือเฮ็ดข้าวให้หมานี่แล้วซั่นดอก เอาไปเอามาก็ลืมเด้อล่ะไปกินน้ำเพิ่นได้อยู่เด้อล่ะ
บัดนี้มื้อใดบ่ได้กินส้มผักได้บัดนี้ติ
เมื่อใดบ่ได้กินก็คิดอยากแล้วบัดนี้
เออ กลายเป็นวัด
แต่ว่าหาลำหมองนี่ส้มคักอีหลีส้มจนเช็ดแขวจนยำบ่ได้พุ่นน่ะเฮ้ยเพิ่นกินได้ยังไงก็ยอมยอมอันนี้ยอมอีหลี ได้ไปกินแล้วป๊าดกินได้ยังไงวะ จนว่ายำบ่ได้เนาะเช็ดแขวคักอีหลีเด้ส้มก็ส้มโพดส้มโพ แต่ตาอ้วนก็ยังกินส้มเนาะพ่อใหญ่อันนี้ ป๊าด
ช่วงนี้เป็นเทศกาลเฮ็ดกิมจิ บ่แน่ดอกอาทิตย์หน้านี่อาจสิได้ไปเฮ็ดกิมจิ เดี๋ยวอาจจะเอาบรรยากาศการเฮ็ดกิมจิมาให้เบิ่งถ้านั่นก็สิลองถามเพิ่นนี่ดอกว่ามัน มีหยังเนี่ยแต่ว่า
ก็ถามแล้วว่าสิเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านว่า
เออสิไปเฮ็ดอยู่บ้านเด้อว่าสินะ
เออไปเฮ็ดอยู่บ้านบอกแน่มีหยังแน
เออ่เรา
เขาก็บอกอยู่บอก
ก็บอกอยู่คันเฮาต้องจดเอาบ่ซั่นเฮาบ่รู้เฮาต้องมาเปลี่ยนภาษาไทยเฮาอีกทีนึงว่า เฮาสิมาหาบ้านเฮามีบ่แนวใส่นะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ เพราะบางสิ่งบางอย่างบ้านเฮามันอาจจะหาบ่ได้จังซี่นะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่หาบ่ได้ก็น่าจะเป็นพริก ที่บ่เผ็ด
มี บ้านเลี้ยงไทยก็มีซั่น
แม่นบ่
มี
มันวินหรือว่าถาดมันเลื่อน
ถาดหัวหน้าถาดเลื่อนมาผมก็วิ่นทีนึงผมเกือบหัวเสียบเมื่อกี้ ผมว่ามันผมวิ่นบ่แม่น ถาดเฮาเลื่อนมานี่ นี่ล่ะมีคนถามมาว่า เขากินได้กันนี่อ่านคอมเมนต์เมื่อกี้นี่นะเขากินได้ทุกวันเลยจริงๆเหลือว่าซั่น
งานกินได้ทุกมื้อ
บ้านนี้กินได้ทุกวันอีหลี ทุกคาบนะครับผมบ้านผมเอื้อนทุกคาบคำว่าคาบก็คือมือคนไทยเพิ่นเอื้อนมือเนาะ
มาเห็นแล้ว มาพอแล้วกับเจ้าของยายเฒ่านี่กินว้ายกินม่วมเลยว่ากินได้จังได
90 ปีเนาะยายเฒ่าเนาะกินสมพักได้ทุกคาบเนาะ
กินกับกินจีอีหยังปะโถ งามเลย
คือสิบ่เลี้ยวเนาะเฮ้ยเนาะ คัน
เพิ่นบ่ได้กินเพิ่นสิบ่แล้วดอก
บ่เลี้ยวอีหลีบ้านนี้สมพ่อเพิ่นพากันเฮ็ดไว้หลาย บางคนเฮ็ดไว้หลายๆแล้วเอาไปฝังดินไว้เนาะอยู่ภูเขาอัน
บ่นี่อยู่นี่อยู่อันมองอันลงสีอันติดเฮาเพิ่นนี่ เฮาเพิ่นนี่อ้วนนี่แหละข้างหน้าเพิ่นฝังเลยเขาเห็นอยู่เพิ่
ฝังเล่นบ่
นก้นดินแล้วเพิ่นเอาล่องแล้วเพิ่นปูพยางเพิ่นเอาพยางทับไว้แล้วเอาดินโฟกอีกรอบนึง
ฝังดินเลยนะครับบ้านนี้นะเคยเห็นในทีวีคือกัน เขาเจ้าฝังดินเลย
พยางปูกันที่ดินมันเปลี่ยน แล้วก็เอาพยางโฟกแล้วก็เอาเพิ่น
เอาไหลงเลย
ลงเอาดินถมอีกเทียนึง
หัวหน้าก็
อากาศมันเย็นเลย
เก็บเก้าอี้
ก็เอาเก้าอี้ก็เก็บไปหมดเลย
เก็บเก้าอี้ไปพร้อม เอา บัดไปขึ้นเฮาก็เอาตั้งแต่นี่ละแนวนั่งนี่เฮาไป
อ๋อ
เก้าอี้ไปเรื่อย
หัวหน้าก็ไปพิจารณารอก็ได้ทางโน้นนะ
นี่ถ้าเอาใส่ถาดนี่ไปมาเอาของเฮาหลายนี่
ถ้าเดี๋ยวเขา
เออ
โต๊ะนะ
ไปด้วยกันก็
ไปใส่ไป
ไปพร้อมกันเลย
ก็สิเลี้ยวแล้ว นี่แหละคือคิมจิครับพี่น้องคือคิมจิที่ว่าถามมาว่า เกาหลีเขากินแบบนี้ ทุกมื้อเลยบ่ ผมนี่ไปเจอมาแล้วอยู่ภาคอยู่โน่นสั้นนี่ ไปปลูกบักท่านซอยลูกพี่ คิดว่า นานๆเขาไปพ้อกันพี่กับน้องเขานี่เจ้าของก็คิดว่ามึงเด้อต้องได้กินแท้ๆแล้วเนื้อย่างเกาหลีว่าซั่นก็ต้องเป็นนั่น อันใดอันนึงบัก แซ่บๆแล้วว่าซั่น ไปฮอดแล้วมีแต่คิมจิลอยอ้อยต้อยเต็มตัวอาญะ ใส่กระปุกเป็นกระปุกกระปุกกระปุกมา ให้แน่ว่าเลี้ยวย้อนอันบักอันแก้วเขาหั่นล่ะ แล้วก็มีบักพริกมาจิ้ม เลี้ยวย้อนอันนั้นคันบ่ซั่นนี่บ่เลี้ยวเขา ยามมื้อเช้ามาก็เอาอันเก่ามาสู่กินคือยาตุกี้ว่านั่นล่ะ เป็นจังซี่นะครับบ้านนี้เขาเจ้ากินแบบนี้อีหลีอันนี้เฮาบ่ได้ตำหนิเพิ่นเด้อคือเพิ่นกินแบบนี้เพิ่นกินแบบนี้เพิ่นอยู่ได้แบบนี้ เพิ่นกินมา ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นคือบ้านเฮาล่ะเฮาเคยกินจังไดเฮาก็กินแบบนั้น
เพิ่นเฮ็ดได้ด้วยเด้อพี่น้องด้วยด้วยเพิ่นชอบนี่ด้วย
โอ้ถ้าเฮ็ดได้นี่ผมว่ารวยแท้เพราะว่ากินแต่ผักเพิ่นบ่กินเนื้อกินไข่คือจังทางไทยเฮา
ด้วยแท้แหละ เพิ่นก็กินได้ของเก่าความ
เอาแต่ของเก่ามากินเนาะ ถ้าไม่เฮ็ดได้ก็คือ
คือโอเค
รวย
ด้วย
แต่บ้านเฮากินบ่ได้ดอกบ้านเฮามื้อใดบ่มีเนื้อบ่มีไข่บ่มีปลานี่บ่แล้ว กินมากินแต่ผักที่เขาเจ้าบ่แล้วอีหลีเมืองไทยเฮาว่า
จะไปกินได้กินขี้คู่มือกันบ่ได้อีกละ
บ้านเพิ่นผักก็คือผักอ่อนต้อนอ่อยต้อยนี่บ้านเฮากันผู้กินเจกับว่าเนี่ยอาจจะกินแบบว่าได้อยู่
ก็กินเจกับผักเผ็ดก็เอาอันนี้เขากินแต่ผักดองเนาะ
อันนี้กินแต่ผักดองกับอันนั้นล้วนๆเนาะ
กับอิหยัง
ไปแล้วพี่น้องครับผมย้ายของแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับเข้าใจเนาะครับเนาะสำหรับกิมจิเนาะ